มาถึงตัวอย่างทีเด็ดนะครับ เป็นตัวอย่างที่ชอบเอาไปใช้ออกข้อสอบเป็นประจำนะครับสำหรับผมนะครับสำหรับคนอื่นเขาอาจจะไม่ใช้เพราะเขาไม่ชอบก็ได้นะครับ แต่ผมเนี่ยชอบมากๆเลยครับ ตัวอย่างนี้ชอบเอาไปออกข้อสอบนะครับ เน้นๆอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือให้หา least square regression ให้ใช้ polynomial อันดับหนึ่งครับ แต่มีข้อแม้ครับคือ ผ่านจุดกำเนิดครับ ผ่านจุดกำเนิดทำไมถึงต้องผ่านจุดกำเนิดเหตุการณ์ลักษณะนี้สมมุติว่านี่เป็นการทดลองสปริงแล้วกันนะครับ หาค่าคงตัวของสปริง นึกถึงสปริงนะครับ ใกล้ตัวเรียนกลศาสตร์เรียนอะไรก็เจอมาแล้ว ก็คือถ้ามันไม่มีแรงมากระทำเนี่ยสปริงก็จะเป็นยังไงครับ ก็จะไม่ยืดไม่หด นั่นหมายความว่ากรณีที่ x เป็น0 y ก็จะต้องเป็น0ด้วย นั่นก็คือเราจำเป็นจะต้องบังคับให้มันผ่านจุด00นะครับ ทีนี้ทำยังไงล่ะครับ ถ้าจะบังคับให้มันผ่านจุด00 อันดับแรกดูก่อนอ่ะ n เท่ากับ 6 ถ้าผ่านจุด00จะเป็นเส้นตรงเนี่ยอันดับ1เนี่ยก็เป็นไงครับ ก็ p1x เท่ากับ a1x นะครับ เที่ยวนี้ผมวงเล็บไว้ว่า m เท่ากับ 1 และ a 0เท่ากับ 0 นะครับ อ้าว ทีนี้ทำยังไงต่อก็ไปตามขั้นตอนครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือหาค่าคลาดเคลื่อนก็เป็น yi ลบ p1xi ก็จะได้เป็น yi ลบ a1xi นะครับ แล้วก็หาผลรวมของกำลังสองของค่าคลาดเคลื่อนนะครับ ก็ได้แล้วก็มาสนใจอันสุดท้ายตรงนี้นะครับ แล้วเป็นยังไงครับทีนี้หาค่าต่ำสุดครับ โอ้โห ทีนี้ง่ายเลยครับ เพราะว่ามี a1 ตัวเดียวครับ diff เทียบ a1 ครับ จับเท่ากับ0เลยครับ นี่ครับ diff เทียบ a1 จับเท่ากับ0ครับ เป็นไงครับ ได้ a1 sigma xi กำลัง2เท่ากับ sigma xi yi ออกมาได้เลยครับ ได้ a1 เท่ากับ 119.5 ส่วน 140 นะครับ แล้วก็ได้อะไรครับ p1x เท่ากับ 0.8535714x ก็ได้เส้นตรงที่ผ่านจุด00 แล้วนะครับ ทีนี้มาดูโค้ดภาษา Python บ้างแล้วเราทำอะไรบ้างครับกับโค้ดนี้ อันนี้เป็นลักษณะของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปนะครับ ก็คือถ้าเราต้องการที่จะกำหนดให้ a0 เป็น 0 ให้ทำยังไงครับ ก็คือใช้โค้ดเดิม ข้อมูลก็อันเดิมเลยนะครับ ข้อมูลนำเข้าอันเดิมเลยนะครับ อันนี้นะครับ ข้อมูลนำเข้าเอามาจากตัวอย่าง 2 ตัวอย่างที่แล้วนะครับ แล้วเป็นยังไงครับ ผมเติมตรงไหนไปรู้ไหมครับ ผมเติม 2 บรรทัดนี้นะครับ 2 บรรทัดนี้บรรทัดที่ 38 กับ 39 นะครับ บรรทัดที่ 38 คือผมเซตให้สมการที่1เนี่ยเป็น0ไปหมดทุกตัวทั้งสัมประสิทธิ์ทั้งทางด้านขวาของสมการแล้วเสร็จปุ๊บเป็นยังไงครับ ผมมากำหนดให้ไอตัวสัมประสิทธิ์ตรงเนี้ยที่อยู่กับ a0 เนี่ยเป็น 1 เวลามันแก้สมการมันจะออกมาเป็นอะไรครับ 1 a0 เท่ากับ 0 ก็คือ a0 เท่ากับ 0 แล้วก็ปล่อยมันแก้สมการไปครับดูซิได้อะไรออกมาครับ ก็จะได้โอ้โห อันนี้เห็นลบ6จุดอะไรไม่ต้องไปตกใจนะครับ เพราะว่ามัน 10 ยกกำลังลบ 13 นะครับ ก็คือ 0 ดีๆ นี่เองนะครับ ส่วนตัวที่2เนี่ยครับคือสัมประสิทธิ์ของ x เนี่ยนะครับ ก็คือ 8.53 อะไรเนี่ย คูณ 10 กำลังลบ 1 ก็คือ 0.8535 อะไรเนี่ยนะครับ ที่เราได้ตัวเลขมาเมื่อสักครู่นี้ครับ ทีนี้พอจะนึกออกไหมครับ ว่าถ้าผมจะบังคับให้ผ่านจุดอื่นทำยังไงครับ ถ้านึกไม่ออกก็เตรียมตัวไว้ดีๆนะครับ อาจจะเจอในข้อสอบก็ได้นะครับ